ดีทุกคนืันนี้ก็ขับรถอีกแล้วเนาะเพราะว่าอัก็ไปส่งลูกมาเต่งเฮียนแล้วแล้ววนี้อันค่อยสิไปล่างรถนนทุกคนล่างรถอยู่อเมริกานี่ะจะมีคนล่างให้เฮาเนาะมีตั้งแต่เฮาขี่เข้าไปไหนเป็นเครื่องจักรที่มาล่างรถเฮาเนาะมาเบิ่งกันเลยเด้อทุกคนมาสิเป็นยังไ๋ตอนนี้ขเขากำลังเดินทางไปใกล้สิ่อดหลั เศร้าของวันจันนะทุกคนเป็นวันจันตอนเศร้าวันที่0เดือนเกปี2องเนาะ ຕົກລົງມາປົກເປັນນັ້ນ เขาก็มีตั้งตเต่ขี่เข้าไปและเครื่องจักรก็จะเห็นหน้าทีเองที่มาล้างให้เฮาเลยใครเลยก็เปิดไวล้ละมีผู้ใดเขามาล้างจะโ่ได้มีคนมาเฝ้าจะโ่ได้มีคนมาล้างให้เอาเนาะอยู่นี่นะทุกคนเขาต้องได้ล้างเาอาเองหรือว่าขี่เขาข่องจาก้ารล้างเราเองก็จะเป็นประมาณอยู่ประตูตัว,ตวที่มันเปิดไว้หันคือกัดอยู่ข้างหนึ่งอีกตั้งห้า ข้างติดๆกันนะน้ำมนเขาต้องได้อา่าลงรถไปแล้วค่ะไปหยอดเหรียญหยอดเหรียญเพราะหยอดเหรียญแล้วเขาก็ล้างเอาเองฉีดส,สเปย์ใส่สบู่ใส่โฟมแล้วก็ล้างเองแต่ว่าตัวนี้เขาค่อยจะขี้เข้าไปอ่านะให้เครื่องจักรล้างให้นะทุกคนมาเบิรงกันเลยว่าป็นยังไงตัวนี้เขามาหอดแนละ้วแต่ว่าต้องไ้จ่ายเงินก่อนก่อนนะทุกคน เ่าเบิ่งกันว่าจะเป็ยนอะไรจักด่อนจักเหรียญประมาณสิบป่ายคาเหรียญนะตอนคำล่างสุดเล้วนี่สิบสองเหรียญบวกหัวตอนนี้ขึ้นมาบอสประมาณสิบสองหรือสิบสามาเบิ่งกันว่า,นนะาสิเบเท่าได้เขากับขั้นเขามีบัตรเ่ากับมีเต่จ่ายเป็นบัตรแต่ว่าันเ่ามีเงินสดกับขเขากับปอนลงนี่เลยทุกคน สิบสดอนคันซูเปอร์สปาร์ตสิบสาดอนแล้วเดี๋ยวนี้1สิบละสิบเอ็ดสองอดดอนหันพีเมมเก้าดอนฮาน่าแมนธรรมดาและเจ็ดดอนฮันแมนอ่คือว่ามันไ่ค่อยรล่นอนค่อยต้องใส่13บสดอน แล้วก si. mm ็เอาก็กดว่าเอาใส่ตัวใดแล้วก็เอาลิซิ่เจียเบิดคือสินเป็นเจียเบิดหนึ่งศูนย์มาละมาเบิ่งกันทุกคนเป็นประมาณนี้เลาก็มีตะขีเข้าไปโอเคมีตะขี้เข้าไปละตอนนี้เขากำลังขี้เข้าไปแล้วแล้วก็จะสปีน้ำ ใส่ถุก้องกอนนะคะพอควยขี้เข้าม,มาแล้วเบิ่งลูกศรที่ว่าสีเขียวอะไรทุกคนโพออ่าคันสีแดงปึ๊บอ,อ่สีแดงแบบนั้นแล้วเฮาก็มีตั้งแต่ยุดปุ๊บกล้อนจะเกิดตกลงมาเอาไปยุดใส่ภาคไว้และะ้วมันก็นจะ ล้างทำความสะอาดให้าเลยเครื่องจักก็จะเห็ดหน้าที่ล้างทําความสะอาดให้อาันนี่จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนจะบมีบัานไดที่ว่าอัน ล่างรถใหฮาแบบคือจังอยู่บ้านเ่าเนาะอยู่ประเทศไทยประเทศลาวจะสมัยอเอาขี่ไปจอดไวข้ข้าห้านเข้าศูนรแบบมีคนล่างรถไห่รถนะสบายมีคนมาล่างไห่โอ้ยสะอาดเอาแที่ว่าแล้วกลับมาล่างมาคลีนทางไห,หนไห่เนาะมาเห็นความสะอาดทางไหนให้แต่ว่าอยู่นี่เห็นบัวต้องนี่เราเองเบิรจะเป็นประมาณนี้แหละตอนที่แรกก็จะมาสีน้ำยาสป,ปี์ใสก่ก่อน เครื่องจกกักรกจะเลนผ่านไปผ่านมาประมาณนี้แหละจะอ้อมไปตั้งแต่ทางหน้าจนสุดทางหลัง,งกระเจลนผ่านไปผ่านมาตอนนี้ก็จะย้ายมาทางนี้มหัวทุกคนเน้มเห็นบอกเพราะว่านะ,ะมีสบู่เนาะนะเพราะว่านะเครื่องจักรล่างก็จะสีดสบู่สีน้ำยา สบู่ลงมาแล้วก็อาจจะเนี่ยไม่ค่อยเห็นบันไดจะเป็นประมาณนี้เลยทุกคนก็จะมาอีกก็จะเป็นสีน้ำก่อนสีน้ำ ซีดโฟมตัวใหม่ใส่ซีดสบูต่ตัวใหม่ใส่แชมพูตัวใหม่แต่ว่าวัตถุอขอ,ไองไอ้นี้ได้ตะโกนวัตถุวัตถุวัตถุพิษก็จะแบนะ่มาอ่านไปแล้วก,ก็จะบอกเจ้นะฮนแต่ละอ่านแต่ละอ่านว่าใส่อย่างตัวนี้ก็ หลังจีเริ่มใส่โฟมออกมาเป็นสีตอนนี้ก็จะเป็นสีนี้เบิดเลยทางนี้ก็คือประมาณนี้ทางหลังทางหลังรถอยู่ันล่างรถว,นว,นวันนี้ด yeah. ีในนึงเพราะว่าบัวเขาดูดอันนะที่เงาออกในเบาะรถบัวอย่างเทานี่นะอันนะ,ะเขาจะไม่ได้เสียเงนินฟรีทุกคน mm hmm. ไปกันเลยมากมาวันนี้ ว่าเข้าใจตั้งแต่ค่าล่างรถแล้วก็เขาไปดูดนะฮะเขาไปดูดขี้อออกน้ำก,ก้องเบาะก้องคาเสีดลูกค่อยอันนะเด็กน้อยเนะน,นาะพนังเนกินอี๋พนก็มากทีมลงไปหันดังเท่าค่อยก็คิดแล้วแต่ว่าเหตุความสะอาดแล้วแต่ว่าอ่ามันเป็นยังเข่าไปอยู่ข้างใน,นเขาก็ออกม่ได้เขาก็มาดูดอยู่นี่ก็ถือว่าบริเสียเงินเสียตั้งแต่ค่าล่างรถทุกคนก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่ เป็นประมาณนี้แหละเลย วอนล่างรถคนนี้จะติดกับหนาถนนเลย้ถทุกคนติดกับคนทางเพราะว่ารถเห็นว่าทุกคนรถเลนผ่านไปผ่านมาปกติเ้าจะปิดประตูทั้งหน้าไว้เพื่อว่าความปลอดภัยเลยนะเพื่อเปิดไวเพื่อว่าเขาแบบรถเป็นอย่างออกโบได้บริว่าจักข้างเครื่องจักนี่ล่างนี่มันข้างไว้อย่างเขาก็จะได้ห้องคนไงสบายเนาะลงรถออกไปแล้วก็อองโคเลยตอนนี้ก็จะใส่ แอร์ดรนะับน้ำลงมา วันนี้เอามาแล,ล้วเนาะก็จะจิติดกับท่อนางตรงเลยแล้วคขอยสิไปดูดเอาขี้ออกก่อนทางไในวัน,นนี้จะเป็นบอนห้านแปรงรถนี่ขั้นเม็นเท่าล่างเองกตจะเม็นบอนนี้ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะเป็นห้องโล่งซื้อ,อละเอากขี้เข้ามาแล้วเอาก็มาล่างเอา ล่างเอาเองก็จะเป็นประมาณนี้ที่ว่าอันเรากะยอดเหรียญแล้วก็จะล่างเอาเองได้ทุกคนบริสีงเงินวันค่อยล่างเมื่อกี้เนี่ยก็จะย้อนห้องตต็มอี่แทนแล้วเขาก็เสียเงินเรากะขี่เขาไปล่างเบรงไฟลูกศรบอกขี่เขาไปล่างแล้วก็เป็นวันทุ่งน้อยหันบอนประตูหัน จะเป็นบอลขาเจ้าขายที่ว่านะฮะไปยอดเหรียญเอาที่ว่าฮมเฮามาใส่ในรถเทาให้รถทำมันหอมให้มีกลิ่นหอมเป็นประมาณนี้แหละทุกคนมีผู้หนึ่งมีขาเจ้ามาดูดรถคือกันมั่วไมหมอยังแต่ว่าเขาจะจอดหรืออะครับเราเห็นว่าดูดรถเดยอะค่ะแล้วค่อยกระสีลงรถไปแล้วจะไปดูดรถกันเนดะ้อทุกคนบริเวณรอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นมันเครื่องดูดดูดเอ่อรถ สิลงไปดูดก่อนโอเคทุกคนตอนนี้คอยกัสิลงไปเอาหนาสายางมาดูดรถทางในรถนะทุกคนมาเบิ่งกันเลยเด้อว่าเป็นแนวใดกล้องกับบวคคยอยากเห็นเขาก็พยายามปินไปให้เห็นโอเค วันนี้ก็ดูดรถลดแล้วละทุกคนล่างถหลดแล้วลวก็ดูดมาดูดรถลดเ่อยก็ดูดแล้วละกระซิมเมือแล้วบบนี้ โอเคทุกคนตอนนี้ค่อยกะกลับมาฮอดเือนแล้วนอะนหลังจากล่างรดแล้วแล้วก็ดูดรดแล้วละหาก,ก็แล้วแล้วก็มาฮอดเือนแล้วก็มาอาบน้ามาอาบน้ําสะผมหาก,ก็แล้วก็สิมาปิดคลิปวิดีโอนี้ไปเพียงเท่านี้นะทุกคนกะขอบใจสําหรับท,ที่ทุกๆคนเข้ามาเบิ่งคลิปวิดีโอนี้หลายๆเด้อทุกคน การที่ว่าเขาล่างลดทําความสะอาดลดอยู่ประเทศสหรัฐอเมริกากจะเป็นประมาณนี้เลยเนาอทุกคนโอเคขอบใจหลายๆเดอ้อขอบคุณทุกๆก,การรับชมจ้าบ๊ายบายสบายดีไปก่อนเดอ้อสวัสดีจ้าพ่อกันไมวิดีโอหน้าเดอ้อทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด s u b สไครต์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาได้เดอ้อเพราะว่า ่อยก็จะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์ตลอดเนาะและ้วก็มีอย่างที่แบบแนะนำติสม,มอย่างกาคอมเมนต์เข้ามาได้เนาะเพราะว่าเฮียน,นเห็ดยูทูบใหม่ก็ขอกดไลค์กดแซ็กกด s ับส c r ร b e เพื่อเป็นกำลังใจให้คอยได้เหตุคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปอีกเนี่ยเด้อ ไดหนาะสาวลาวเวียงจันกะจะขอโตลาไปก่อนสำหรับคิวิดีโอนี้วิดีโอหน้าพอกันไหมโอเคทุกคนบ๊ายบาย